เหยียดแค่ R6 บ้านี่ R6 เลยสวัสดีครับ เดี๋ยวมาลองดูต้านลมนะครับเจอ R6 ด้วย อันนี้น่าจะต้านลมนะทุกคน
Gavin D skirt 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 ay you too money bitch ชีกระซิบในหัวบวบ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 ชีกระซิบในหัวบวบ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 ชีกระซิบในหัวบวบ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 เพลงนี้18บวบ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 
โอเค ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมเจเรซิ่ง TH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลอง top speed นะครับผมของ คาวาซากิ ZX6 นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการทดสเตอร์มานะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะมาวิ่งให้ดูก่อนที่ผมจะจูนนะครับ ก็
Okay.
ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมเมื่อวานก็ไปซัดกับ R6 มา ความเร็วไปก็พอๆกันเลยนะครับ ก็ ประมาณแหละสเตอร์หน้า 16 หลัง 42 นะครับ ปกติมันจะเป็น 15 15 อะไรวะ 15 43 ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไปวิ่งให้ดูก่อนแฟดว่ามันวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ฟังเสียงเดินหอบมันก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวรอผมแต่งเต็มก่อนเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับผมตอนนี้ก็ เยอะนะครับผมเริ่มเยอะแล้วของแต่งเริ่มเยอะ เงินเริ่มไม่มีแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูก่อนที่ผมจะไปแฟดนะครับ ว่ามันวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็หลังจากที่แฟดนะครับ วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผม ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ 5 ทุ่ม 7 นาที เดี๋ยวปิด traction ก่อน โหมีกลุ่ม meeting นะครับ รถน่าจะเป็นรถยนต์ของ Mazda meeting นะครับ ล้อฟรี <laughs> เปิดหน้ายางซะไอ้นี่เลย หายปัดเลย โอ้โหทุกคน ไอ้เหี้ยเลยโคตรหนาวเลย โอ้โหหนาวแล้วดูผมไม่มีเสื้อแขนยาวเลยนะ โอ้ยหนาว
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in and millions, they blocking your vision. And when you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven. There's no way that you make it. Maybe you can fake it, but you're never gonna make it.
Fucking fight back.
เจ็ดเท่280โอ้โหทุกคนแม่งสะบัดอ่ะผมสะบัดสองรอบแล้วเมื่อกี้280ว่ะ อันนี้คือผมวิ่งตามลมนะทุกคนแต่มาดูตอนต้านลมดูไอ้เหี้ยการสะบัดไม่มีนั่งสะบัด อันนี้คือสเตอร์16 42นะครับผมเพิ่มหน้าหนึ่งลดหลังหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเคยลอง16 43นะครับเพิ่มหน้าอย่างเดียวมันได้ประมาณ2.7รอบมันตัดแต่นี้รอบมันเหลือนะครับ เย็ดเค R6 บ้านี่ R6 เลยสวัสดีครับ เดี๋ยวมาลองดูต้านลมนะครับเจอ R6 ด้วย อันนี้น่าจะต้านลมนะทุกคน
Fucking fight back.
ไอ้เหี้ยสะบัดอีกแล้ว
Or will you fucking fight back?
โอ้โห โคตรแรงอ่ะทุกคน โอเคครับผมก็ สรุปนะครับสเตอร์1642นะครับวิ่งได้280กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำมันผมหมดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย น้ำมันมีขีดเดียวด้วย เดี๋ยวให้ทุกคนเป็นพยานนะครับผมอันนี้คือรถไม่มีอะไรเลยเฮ้ยจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ รถมีสเตอร์หน้านะครับผมเปลี่ยนเป็น16สเตอร์หลัง42มีท่อแล้วก็ มีท่อแล้วก็มีปลายท่อแหละสลิปออนบวกปลายประมาณนั้นแคทยังไม่ได้ตัดนะครับกรองอากาศ BMC ก็ยังไม่มีคือตอนนี้มีสเตอร์หน้ามีสเตอร์หลังแล้วก็ มี slip-on บวกปลายก็คือท่อแหละแต่กรองอากาศยังไม่มีนะครับผม คือตอนนี้ในความรู้สึกผมอะผมรู้สึกว่ามันอั้นๆอะทุกคนถ้าผมเปลี่ยนกรอง BMC อะผมว่าแม่ง ทะลุ280อะเพราะว่ารอบมันน่าจะเหลือนะเพราะว่าผมทดข้างหลังช่วยไง เมื่อวานที่ผมวิ่งกับพี่ไอสตรีทเลสอ่ะผมว่ามันผม คือเอาอย่างนี้คือความเร็วมันพอๆกันเลยกับ R6 ตอนเนี้ยรถผมนะก็คืออย่างนี้ใครออกตัวดีกว่านะครับผมก็คือชนะไปนะครับเหมือนความเร็วมันเท่ากันอ่ะเหมือนยังไงวะ ความเร็ว200สมมตินะ270กับ270อ่ะวิ่งกันอ่ะแล้วใครไปถึง270ก่อนอ่ะคนนั้นแม่งก็จะหยุดใช่ป่ะแล้วอีกคนนึงที่วิ่งตามท้ายอ่ะวิ่ง270เหมือนกันนะครับมันก็จะอยู่ประมาณนี้เนี่ยตีคู่กันไป ประมาณนี้แหละมันจะไม่ต่างกันหรอก ถ้ารถผมเปลี่ยนกรองอากาศกับเอาแคทออกก็น่าจะวิ่งดีกว่านี้เยอะเลยนะครับผม โอ้โห เอาเรื่อง280น้ำหนักผมตอนนี้ น้ำหนักเท่าไหร่วะ เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยเดี๋ยวผมชั่งให้ดูว่าน้ำหนักผมเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้ยาวๆนะครับ มีเงินไหมเนี่ยมีสักบาทไหมเนี่ย มีอยู่บาทหนึ่งมาดูว่าน้ำหนักผมเท่าไหร่ อย่าบอกนะเครื่องพัง อ้าวชิบหายเครื่องพัง ผมขี่รถผมปิด traction ตลอดนะครับ โอเคผมก็จะมาบอกน้ำหนักผมนะครับ น้ำหนักผมอะจริงๆอะมันจะอยู่ประมาณ69ถึง70นะครับ69 70 71ประมาณนี้แหละขึ้นขึ้นลงลงนะครับถ้ากินข้าวอิ่มๆก็ประมาณ70ถึง 71นะครับผม
Okay.
ประมาณนั้น ตอนนี้ผมอยู่ซอยวัดหลวงพ่อโตนะเป็นซอยขากลับมาทางบางนาครับผมอันนี้เป็นปั๊มเปิดใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิ่งประมาณ280นะครับผมมีสเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็มีท่อแล้วนะครับผมท่อแล้วก็ ไม่มี อะไรอ่ะไม่มีกอง เดี๋ยวก็เดือนนี้ผมก็จะไปแฟดนะครับเดี๋ยวผมนัดคิวกับพี่ลุงไว้ นะครับ วันนั้นอ่ะผมวิ่งที่ผมโพสต์ลงไปอ่ะมันได้ประมาณ279แต่วันนี้ไม่รู้มาไง280แต่ผมแม่งสะบัดหลายรอบแล้ว ของแต่งตอนนี้ก็ประมาณ30,000ต้นๆนะแต่ แม่งยังไม่ซื้อกันสะบัดใส่เลยผมชอบแต่งแบบสวยงามก่อนเดี๋ยวผมจะซื้อแน่นอน โอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจเรซิ่ง TH ด้วยนะครับผมมานี้ เดี๋ยวมีอะไรก็จะแต่งนะครับผมเดี๋ยวจะแต่งเพิ่มเรื่อยๆแหละ แต่ตอนนี้อยากได้แรงนะครับเดี๋ยวผมจะไป แฟดก่อนนะครับผม เปลี่ยนกอง BNC แล้วก็แฟดนะครับ280บวกแน่นอนทุกคน รอชมเลยในกลุ่มนะครับผมในกลุ่ม โอเคครับผม บ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โย